สวัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังออกเดินทางไปออฟฟิศ เพราะว่าวันนี้เรามี outing กัน นัดกันที่ออฟฟิศอยู่หกโมงครึ่งมืดนิดนึงนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปถึงออฟฟิศกันกี่โมง และดูว่า พนักงานเราจะมากันสายไหมวันนี้ ไปกันเลย go go
เออ อุ้ยตายแล้ว เออรอบนี้ทำงานไม่เอาค่าตัวนะคะ ตั้งแต่ทำงานมาปีนี้ยังไม่เคยเจอวัยรุ่นทั้งคันเลยค่ะ เพราะส่วนมากเลยไปทำงานมาเจอแต่ผู้อาวุโสทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะโอเคนะคะ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับนะคะสามวันสองคืนเลยนะไปจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็เอาอย่างนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ จังหวัดอะไรคะ คะ ใครคะ อ๋อไม่ใช่พี่ส้มโอใช่ไหมไม่ใช่เนาะอ่ะโอเคเอางี้ เออพี่ปอหนูฝากฝากไว้ก่อนเนาะโอเคเอางี้เราจะทำไปจังหวัด ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่หนูถามไม่เฉย หนูถามว่าเราไปจังหวัดกันเอาง่ายๆเลยพี่เล่นกันแบบบ้านๆไปเลยเออเอางี้ครับพี่พี่เห็นไหมครับว่าเลขสีแดงๆอ่ะเลขสีแดงๆที่มันอยู่ง่ายมากเลยเราจะเล่นเหมือนบิงโกตอนนี้ ลิลลี่ไม่ได้โกงนะวัดแล้วง่ายๆเลยคือ ใครมีเลขที่ลิลลี่บอก ไหนมาเช็คก่อนไม่ได้หรอกแต่พี่โอมาเช็คของกันค่ะเช็คแบงค์เช็คแบงค์เช็คแบงค์โอเคเช็คแบงค์เนาะเก้าไอ้สามสองเดี๋ยวก่อนนะมีหก โอเคครบถูกต้องค่ะพี่โอมค่ะรับของรางวัลไปจ้า
ก็ทำเป็นมีความยินดีละค่ะ ตอนนี้เรามีเด็กเนี่ยอยู่ในความดูแลก็ร้อยสี่สิบสามคนนะคะ แล้วก็แต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะอยู่ไม่ครบจะอยู่ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งหายไปประมาณยี่สิบกว่าคน
คนละชุดได้เลยนะครับไปเลย ไปด้านซ้ายบ้างไปด้านซ้ายบ้าง
เอาค่ะเริ่ม
ไปหนึ่งสองสาม
เออต้องอย่างนี้
ที่ไหนครับพี่ลุงครับ
กาญนะจ๊ะบุรีค่ะ
กาญนะจ๊ะบุรีนะครับ ก็บรร สวยครับสวยสวยสวย สวยสวยมาก สวยมาก เอ่อขอสัมภาษณ์หนะครับ วันนี้วันนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับผม
ครับผม
อ่าชื่อว่าอะไรครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งทำอ่าตำแหน่งไหนครับใน Take ไอ ที Solution ครับผม
Full stack dev ครับ
เยส full stack dev นะครับผมใช้ภาษาไหนเป็นหลักครับ
Java ครับแล้วก็
Java framework เป็น
เป็น Spring Boot ครับ แล้วก็กับ Angular
โอ้โห นี่นะครับมหาเทพหนึ่งนะครับ ที่หนึ่งในจักรวาลครับผมนี่
ครับ
ชื่อชื่ออะไรครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ
เอิร์ธครับ
เอิร์ธทำตำแหน่งไหนครับใน Take ไอ ที
ต้องเรียกว่าอะไร
ตำแหน่งไหนนะ
เอ support ครับ
เอ้ย เอส เอ support แล้วนี่ครับชื่ออะไรครับ
แต่ครับพีทครับ
เอิร์ธ
เออ
ใช้ภาษาไหนเขียนครับ
อ่า Angular ครับอุ๊ยตอนนี้เมาแล้วมันมันแล้วกึ่งแล้ว
มาแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับผม ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไร
สัมภาษณ์อะไรคะ ชื่อน้องกิ๊กจ้ะ
น้องกิ๊กน้องกิ๊กทำตำแหน่งไหนใน Take ไอ ที Solution ครับ
เป็น เอ เอ ค่ะ
เป็น เอส เอ เยคือเมื่อกี้มีคนฝากสารมาครับบอกว่าถ้ามันนั่งคนเดียวมันเหงาไปนั่งข้างๆก็ได้นะครับผมลุกเลยไหมลุกเลยไหม
ไปแล้วค่ะลุกเลยค่ะกลับห้องค่ะเด็กกลับห้อง
มาครับเอา สวัสดีครับสวัสดีครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับผม
เออ ครับ
ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าอะไร
นัดกมลครับ
นัทกมล ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรครับชื่อชื่อเล่นพี่นัท
ชื่อแจ๊บ
โอเคครับชื่อแจ๊บนะครับ ก็ทำตำแหน่งไหนใน Take ไอ ที Solution ครับผม
เป็น dev
เป็น dev ภาษาอ่ะ
ภาษาไทย
โอเคขอบคุณมากมากครับ
แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรอะไรนะพี่ อ๋อ ไป
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ชื่อชื่อชื่อว่าอะไรครับชื่อว่าอะไร
ชื่อไข่มุกค่ะ
พี่ไข่มุกทำตำแหน่งไหนใน Take ไอ ที ครับ
เอ่อหลายตำแหน่งค่ะ
ทุกตำแหน่งนะครับ
เออแล้วแล้วแต่เลือกค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
พรุ่งนี้มาเดินไม่ได้ คือเรียกกูมึง
สอง
อามไปหาพี่บีเลย พี่บี ไม่ใช่ถือว่าพี่บีเลยมึงช่วยกูด้วยอย่างนี้ มันไม่ไหวนางกบล
เอากลับห้องเอากลับห้อง
เดินแล้ว กลับห้องนัด เอาไปเอ๊ะเลิกถ่ายก่อน
นอนเลยนะนอนเลยนะ